พญาอสรพิษแดง
อย่าเข้ามา ถ้าถูกดูดกลืนจะลำบาก ข้าจะจัดการเขาเอง
ตั๊กแตนพยายามหยุดรถม้า
ฮ่าฮ่าฮ่า
วิชาลับอะไรของหมอนี่กันเนี่ย แต่ยังไงก็ได้ผล
การโจมตีลอบกัดงั้นเหรอ ไร้สาระ ไม่ระคายผิวเลย
ข้าหลบได้ ถึงเวลาใช้ สามสิบหก กระบวนท่าดาบเทพอัศนีของจักรพรรดิคงหมิงแล้ว ถึงจะเป็นอมตะ แต่ก็ยังเจ็บได้ อวัยวะภายในข้าน่าจะได้รับบาดเจ็บแน่ๆ
จะทนได้อีกนานแค่ไหนกัน ตราบใดที่ข้าขัดเกลาเจ้า
ต้องหนีแล้ว ด้วยพลังฝึกตนของข้าตอนนี้ ไม่มีทางเอาชนะเขาได้เลย ข้าต้องล่อเขาไปยังค่ายกลที่วางไว้ให้ได้ หนึ่งแสนเท่า
นี่มันอะไรกัน
ระเบิดพลังแสงและความมืด
ข้างล่างเกิดอะไรขึ้นนะ
วิธีการสมัครสมาชิกบนสมาร์ทโฟน ให้เปิดไปที่เว็บเบราว์เซอร์ แล้วกดไปที่จุดไข่ปลาที่มี สาม จุด จากนั้นเลือกเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อป แล้วเข้าไปที่ YouTube ค้นหาช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิก หรือเข้าไปที่คลิปใดก็ได้ของช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิกเช่นกัน ขอบคุณที่เป็นกำลังใจและสนับสนุนช่องของเราครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ